ซาร่า ควงทนายไลฟ์สด เผย รักลูกจริง ไมค์ต้องไม่ถอนคำร้อง ยังเป็นประเด็นให้ติดตามไม่จบจริงๆสำหรับกรณีของไมค์ พิรัชต์กับซาร่า คาซิงกินีเรื่องสิทธิในการปกครองบุตร ซึ่งล่าสุดหลังฝ่ายชายมีการตัดสินใจว่าจะถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองร่วม โดยจะขอเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าบัญชีของลูก และมอบให้ในวันที่บรรลุนิติภาวะ คืบหน้าล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งของซาร่าที่ได้ควงทนายส่วนตัวอย่างทนายประมาณเหลืองวัฒนวณิชออกมาไลฟ์สดถึงเรื่องนี้ โดยใจความนั้นระบุว่าขอแนะนำไม่ให้ไมค์ถอนคำร้อง เพราะถ้าถอนคำร้องไมค์จะกลายเป็นพ่อนอกกฎหมาย ลูกก็จะเหลือแต่แม่คนเดียว จะเกิดผลเสียกับลูกตามมา ซึ่งก็อยู่ที่สามัญสำนึกของพ่อแล้วว่าจะช่วยค่าดูแล ช่วยค่าใช้จ่าย ค่าเล่าเรียนต่างๆของลูกต่อไปหรือไม่ โดยซาร่าก็ยอมให้ไมค์มาเจอลูก มาดูแลลูกได้อยู่แล้ว ยกเว้นเรื่องอำนาจปกครองที่ขอให้อยู่ที่ซาร่าแต่เพียงคนเดียว แต่ไมค์กลับถอนคำร้อง เพราะอ้างว่ากลัวสื่อในโซเชียลไปกระทบลูก อยากฝากไปถึงไมค์กับทนายเจมส์ว่า ถ้ายังมีความผูกพันกับลูกอยู่ การขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายมันก็ยังมีประโยชน์กับลูกอยู่ ทั้งคู่รักลูกเหมือนกัน แล้วลูกก็รักทั้งพ่อและแม่ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด คือให้ลูกได้เจอทั้งพ่อและแม่ดีกว่า พร้อมแนะนำว่าให้ไมค์ยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติม ในการขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ดูแลลูกไปตามหน้าที่ของตัวเอง แต่ให้อำนาจปกครองอยู่ที่แม่ให้เยี่ยมลูก ดูแลลูกได้ตามสมควร มันก็จะเกิดความสมบูรณ์ของครอบครัวที่มีพ่อ แม่ ลูก ดีต่อบุตรของตัวเองทั้งคู่ ก่อนทิ้งท้าย ฝากให้หยุดต่อว่าซาร่า เพราะซาร่าหยุดแล้ว ไม่อย่างนั้นก็จะโต้ตอบกันไปมาไม่จบไม่สิ้น จะเป็นผลเสียกับน้องแม็กซ์เวลล์